สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิเอะชาแนลยูฮู ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เรามาสำรวจที่เมืองนี้ ก็คือเราจะอยู่แค่ในเมืองก่อนใช่ป่ะ EP 1 อันนี้ EP 2จ้า เราก็จะไปภูเขาพระจันทร์เสี้ยว ไปที่ไหนก่อนอะไปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ไปเลยวิ่งมาถึงแล้วจ้า มาเราก็จะเสกอะไรนะ เสกยานพาหนะก่อนถือ GoPro ไปด้วยแล้วก็ <laughs> คือแบบเราถือ GoPro มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจ้ะ คือตอนนี้ก็ยังไม่หายเมื่อยนะคะ เพราะว่าเราก็จะถืออยู่อย่างนี้แหละค่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ก็ถ่ายคลิปแล้วนะมันก็ต้องถือกล้อง GoPro ก็ถูกแล้วล่ะ สร้างบ้านไหมอ่ะ เอาเรามาเที่ยวอย่างเดียวไม่ใช่หรอไม่ได้มาสร้างบ้าน มานะคะ เราก็จะมาแบบเที่ยวแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อะไรอ่ะ ฉันกระโดดข้ามอ่ะ เขาก็จะเข้าเป็นแบบนี้ก็จะแบบเป็นพวกแบบร้าน คาเฟ่นะคะ คาเฟ่หรูหราหมาเห่าห้องห้อง แป๊บนึงยานพาหนะหาย แล้วก็อุ้ยสถานีภูเขาพระจันทร์เสี้ยว นี่เหรอ อ๋อ สถานีภูเขาพระจันทร์เสี้ยวนี่อยู่ที่นี่ มันก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะ เป็นแบบกระเช้าอ่ะ เราต้องพกไอ้นี่ไปด้วยแป๊บนึงนะ มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ อันนี้ด้วยต้องเอาแบบกระดานโต๊ะขึ้นเล่น ไม่ใช่กระดานโต๊ะขึ้น อันนี้มันแบบเอาไว้แบบ เล่นแบบเวลาอยู่ที่หิมะ ทุกคนเคยเห็นป่ะที่เขาแบบจะนั่งพวกกระเช้าพวกนี้ไปแล้วก็แบบจะเอาอันนี้สไลด์ลงมา นั่นแหละก็จะทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็ถือกล้อง GoPro รอ กระเช้าลงมาก่อนเถอะ กระเช้าทำไมมันช้าจังเลยอะ เขายังไม่เปิดเหรอจ๊ะ ฮัลโหล ปกติฝั่งนี้มันจะมีนะทำไมตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว มันมาช้าจังเลยอ่ะ ส่งไกลมั้ง เราตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เย้ ได้ขึ้นแล้วจ้าได้ขึ้นแล้ว จากจังหวะที่เราลงก็ไม่ได้ถือกล้อง GoPro อยู่ดีใช่ปะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม กระโดดลงไปเลยปึ้ม ไม่เจ็บขาเลยจ้ะพอดีว่าแบบถือกล้องไว้อยู่กล้องช่วยชีวิตมาก มาเร็วถลายกัน เย้ฟิว ฟิว ตึงครับผมตึงมากตึงฟูฟู เย้สนุก <laughs> จะข้ามไปแล้วจ้าฉันข้ามไปเลยเปื่อยจ้าตอนเนี้ยโอ้มันหน้าจอโคตรมึนเลยค่ะตอนนี้อ้า ฮ่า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 ฉันมาแต่ไกลค่ะ ไป สนุกมากสนุกมากจริงๆ พอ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  ขึ้นไปต่อจ้าแล้วก็ แป๊บนึงนะ <laughs> อยู่ดีๆก็หายแล้วฉันจะได้ไปต่อไหมหรือว่าเล่นแค่ครั้งเดียวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวขอข้ามก่อน เย้ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นทุกคนเห็นถ้ำตรงนั้นป้าเราอยากไปอ่ะ ดูไป อุ้ยถ้ำอะไร ถ้ำอะไรก่อนเราข้ามมาที่ไหน มันกำลังสำรองอะไร อะไรอ่ะ อ้าว ว้าย อะไรอ่ะอุ้ย น่ากลัวมากไม่กล้า อุ้ย ไม่เล่นละน่ากลัว ที่แข่งขันอะไรอ่ะ แข่งขันอะไรอะทุกคน ถ้ำอะไรเนี่ย คือแบบอยู่ดีๆก็พาทุกคนเข้าถ้ำเฉยเลยนี่คืออะไรก่อน แคมป์พระจันทร์เสี้ยว จะไปถึงได้ยังไงเจ้าสาวสู่ นั่นไงตกเลย ให้ดูรหัสข้างใต้อ๋อ คือแบบเดินตรงอย่างเงี้ยเหรอก็ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ให้ดูรหัสข้างใต้ฮะ อ๋อเป็นที่ว่างนี่หว่ะ มองไม่เห็นนะทุกคนมองไม่เห็น เอาเลย <laughs> เกือบจะถึงแล้วจ้าทุกคนคือเดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่าฉันเอาเวลามาจมกับตรงนี้มากแป๊บหนึ่ง มาก็มาต่อไปเพราะว่าเมื่อกี้เราไปแล้วไปถึงแล้วแต่ว่าแบบมีแค่นิดเดียวนะทุกคนอันนี้อะไรอ่ะ ว้าย เฮ้ยโอ้โหฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย อะไรวะเนี่ย กาวติดแน่นนะฮะ <laughs> มาเอากาวจากเมื่อไหร่อุ้ย ฉันมาตรงนี้ได้ไงนี่ เออ โอเคฉันไม่เข้าไปแล้วฉันกลัวมาก ออกดีกว่าค่ะทุกคนมาสำรวจจุดอื่นกัน ฉันโดนแทงไปหลายเนี่ย เป็นเรือแต่ว่ามันพายไม่ได้เพราะว่า พวกนี้มันแบบมันแข็งหมดแล้วอะอะไรอะ อ๋อมีคนมาเล่นเหมือนกัน <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> โอ๊ยให้ตายเลยฉันจะแบบตกใจสิ่งที่แบบแปลกปลอมตลอดนะฮะ เฮ้ยแล้วแบบทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมองเพื่อนเป็นสิ่งแปลกปลอมเหรอ ใช่ค่ะเพื่อนคือสิ่งแปลกปลอมสำหรับเราค่ะ <laughs> หน้าตาแปลกมากเลยอะ <laughs> อย่าหาว่าเราบูลลี่ พอ ไป คือจะไปนี่ก่อนนะคะ เราจะไปอุทยาน แป๊บนึงนะเมื่อกี้ใส่ติดคอ เราจะไปอุทยานภูเขาน้ำแข็งกันต่อนะคะไปเลยอะไรอะไปค่ะ ไป หมุนติ้วติ้วติ้วเย้ฉันก็มาเข้ามาพร้อมกับโกโปรจ้า มันจะไปแบบให้เราวับไปด้วยอะอะไรนะศูนย์กลางไป อ๋อนี่ไงเป็นแบบพวกแบบหมุนๆนะของเล่นหมุนๆหมดเลยอะ แต่ชอบเอาอันเนี้ยชอบเล่นแบบสีเขียว เย้มีความสุขจ้ากับม้าหมุนเป็นม้าหมุนดีกว่าม้าหมุนนะเล่นม้าสีขาว นี่ สนุกเวอร์ ไปที่อื่นได้ยังจ๊ะ <laughs> เล่นอุ้ยสีฟ้ามันดูแลกว่าพวกอะอยากลองอยากลองอยากรู้อยากลองมากเลยโอ๊ย ติดติดติด หมุนติ้ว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 จ้าไปต่อเหอะ สีเขียวหมุนเบามากเลยค่ะทุกคน เราจะไม่เลือกสีได้ปะแบบขึ้นเลยได้ ขึ้นเลยเหอะไม่ต้องเลือกหรอกสีเขียวรอนานมากโอเค โอ้โหดีค่อยๆไปชาติไหนถึงจะ โอ้โหตายแล้วตายแล้ว มันค่อยๆไปอ่ะทุกคน มันมีไอ้นี่ด้วยอุ๊ยให้เราเล่นเหรอ เราลองนะลองนี่ก่อน เจ็บ นี่ ยังหัวเราะได้อีกเหรอ เล่นเกมนี้ได้ด้วยเหรอ ยังมีหน้ามาหัวเราะอีก <laughs> เจ็บหรือเปล่าเหลืออีกสี่อ่ะ ยังไงดีอ่ะ พุ่งได้ยัง ลูกสุดท้ายปิดผนึกค่ะ ว้าย ว้ายเมื่อกี้กระเด็นน่ะ <laughs> เมื่อกี้กระเด็นน่ะ เมื่อกี้กระเด็นเลยอ่ะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ลองอีกสิสนุก <laughs> เมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเมื่อกี้เรากระเด็นไปก่อนน่ะ <laughs> ฉันนี่แหละที่สมควรหัวเราะไม่ใช่แก เจ้าสลัดเข้าใจปะ มันดูแบบ ว้าย เด็กพวกนี้มันจะทำอะไรเราได้ฉันทำได้จ้ะฉันมีฝีมือปื้ม คือเล่นอย่างนี้เย็นๆใช่ปะสรุป <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยจ้ะจมอยู่ที่นี่จ้ะ เราจะแบบ คัดก่อน โอ้คนจุดสุดท้ายแล้วปิดผนึกปิดผนึกอ้าย โหปิดผนึกแล้วไปไกลมากเลยอ่ะ ฉันอยู่ที่รีสอร์ท <laughs> ตายเหอะแล้วฉันไปอยู่ตรงนู้นแล้วตาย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  ไหนๆก็มาทุกคนยังแบบคือแบบเราอยากเล่นไอ้นี่อยู่เลยเรือไอ้นี่อยู่ ไป มีโจรสลัดอีกแล้วเนี่ย โอ้โหตามมาหลอกหลอนกันจนถึงนี่ปะเถอะ มาเลย8 7 6 5 4 3 2 1ไปเลย ฉันถือโกโปรไม่ได้ทุกคน เมื่อกี้โดนระเบิดไปเต็มๆไม่ได้ถือโกโปรเลย ว้ายตายแล้ว เอื้อ หยุดได้ยังคะ หยุดแล้วจ้า หยุดแล้วแบตเหลือ20แอบนี้ไปเพิ่มแสงมาพอดีว่าแบบเวลาแบตมันเหลือแค่20มันก็แบบมักจะชอบหน้าจอมืด ไม่เอาไม่เล่นแล้วฉันขี้เกียจเล่นอ่ะเล่นอันนี้ดีกว่า ปีนได้ไหมอ่ะ อยากลองอ่ะ ว้าย มาจากไหนนี่ <laughs> ฉันมาได้ไงวะเนี่ย ก็คือขาเทพบ่อน้ำพุอ่ะ ไปก่อนปิดคลิปค่ะเร็วๆค่ะ ตอนกลางคืนเขาจะเปิดไหมอะน้ำไอ้เนี่ยน้ำอะไรนะ มันเย็นสบายมากเลยค่ะทุกคน ฮู้เย็นสบาย มาก่อนปิดคลิปนะคะเราก็จะไปที่ตู้กดไอ้นี่ก่อนก็แล้วกัน นี่น้ำแข็งใสก็รู้อยู่ว่าเย็นก็ยังจะกดมากินอีกจ้า ได้แล้วจ้า อร่อยมาก แล้วต่อไปก็จะเอาเป็นอันนี้ดีกว่า เค้กชาเขียวนะคะ ยายกินแล้ว เย้ อร่อยที่สุดในโลก เฮ้ยเราสามารถหยิบอันนี้ได้ด้วย เอาดอกซากุระสิจ้า ตึง ประหยัดตึงมากเลย ไป โยโฮว้าวว้าว สนุกมากเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายยูฮูไปแล้ว